สวัสดีครับ วันนี้มาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าส่งมา ให้ซ่อมให้นะครับ เป็น Sony ครับ Sony นะครับ มาดูรุ่นกันนะครับ Sony นะครับ SRS-XB3 นะครับ อาการที่เจอตอนนี้ก็คือนะครับ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ นี่นะครับ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ นะครับ เดี๋ยวพอเปิดเครื่องไม่ติดเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่าชาร์จเข้าไหมนะครับ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กดูนะครับ อันนี้ใช้ไฟ 15 โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ มี status ชาร์จขึ้นนะครับ เห็นไหมครับไฟ นะครับ เดี๋ยวเราต้องรื้อดูก่อนครับรื้อเข้าไปเช็คยันด้านในนะครับว่า แบตมีไฟไหมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม นะครับมีไฟ status ชาร์จนะครับ จะต้องรื้อไป ดูด้านในกันเลยครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ที่เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องดูครับ โอเค ตอนนี้เสียบแบตนะครับ เปิดติดนะครับผม สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่ครับ ครับ เดี๋ยวลองต่อบลูทูธดูนะครับ ลองต่อบลูทูธนิดนึงนะครับ โอเคครับ บลูทูธต่อได้ปกตินะครับ ครับ จากนั้นเรามาลอง test เสียงกันนะครับ ผมต่อบลูทูธก่อนนะครับ test เสียงเบื้องต้นนะครับ คือ ลองชักปลั๊กนะครับ โอเค พอชักปลั๊กดับนะครับ อันนี้น่าสงสัยนะครับ ต้องรื้อดูอย่างเดียวครับผม มาดูกันต่อเลยครับ รื้อเดี๋ยวผมจะต้องแกะซิลิโคนนะครับ ทั้ง4ด้านนี้ออกก่อนนะครับ มันจะมีซิลิโคนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกเลยนะครับ ต้องแกะนะครับ ไม่แกะไม่ได้นะครับผม แกะซิลิโคนออกนะครับ ทั้ง4ฝั่งนะครับ นี่ด้วยครับ เดี๋ยวค่อยแปะเข้าไปใหม่ครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับด้านล่าง อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะครับ ถ้าเราไม่แกะออกเราเปิดไม่ได้แน่นอนครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับอย่าลืมครับ เปิดออกมาแล้วครับ ก็ได้มีอะไรยากนะครับ ก็พยายาม แกะบริเวณนี้นะครับนี่ครับ มันจะมีร่องอยู่ นะครับ แล้วมันก็จะมีน็อตอยู่บริเวณนี้ครับ ต้องเปิดออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดลำโพงนิดนึงนะครับ เดี๋ยว หมุนน็อตครับผม นี่มันมีวางไม่ได้เลยนะครับ เหนียวพอสมควรเลยครับเดี๋ยวก็แปะกาวใหม่ครับยังไงก็ต้องแปะกาวใหม่ครับ อีกหนึ่งที่นะครับจุดนี้นะครับต้องเอาออกก่อนนะครับ โอเคครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวให้ใช้พวกแบบนี้นะครับ ตัว เหล็กบางๆเนี่ยครับซอกร่องโดยรอบนะครับเพราะว่ามันจะมี พวกฟิล์มบางๆยึดอยู่นะครับเสร็จแล้วเมื่อเราซอกร่องนะครับเราก็ค่อยๆใช้ที่งัดนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับค่อยๆนะครับเบาๆนะครับ ให้มันก็จะเปิดออกมาได้ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีซ็อกเก็ตอยู่หนึ่งตัวบริเวณนี้นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันขาดนะครับเป็นซ็อกเก็ตของไม้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับ ก็จะถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็เปิดลำโพงขึ้นครับผมตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ครับเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับก็เปิดนี่ครับก็ปลดตรงนี้ออกนะครับเราก็จะเปิดขึ้นได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ปลดตรงนี้ออกครับแล้วก็จะมีสายแพรบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับจะถอดยังไง จากนั้นเราก็นี่ครับปลดเจ้า ซ็อกเก็ตลำโพงออกนะครับจะได้ถอดง่ายๆนะ ก็จะปลดประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วอันนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับผมจะถอดชุดนี้ออกนะครับวิธีการถอดนะครับอันดับแรกปลดตัวนี้ออกก่อนครับแล้วก็ไปปลดสายแพรนะครับแล้วก็จะยกตัวนี้ออกครับ นะครับแล้วก็จะมีน็อตอีก2ตัวนะครับต้องหมุนออกก่อนนะครับ ถึงจะออกมาได้ครับผม นี่ผมก็ปลดซ็อกเก็ตออกแล้วนะครับนี่ครับปลดง่ายๆครับอันนี้เป็นซ็อกเก็ตแบตเตอรี่นะครับถอดออกก่อนอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีที่ล็อกอยู่นะครับ ที่ล็อกน่าจะเป็นชุดชาร์จนะครับเดี๋ยวผมจะต้องปลดออกด้วยนะครับแล้วก็ปลดสายแพรนะครับ ก็น่าจะออกได้แล้วครับผม เสร็จแล้วก็หมุนน็อตออก3ตัวนะครับน็อตฝั่งนี้นะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ2ตัวบริเวณนี้นะครับปลดออกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีสลักล็อกอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องยกตัวสีดำนี้ออกมาก่อนนะครับยกออกมานะครับแล้วค่อยถอดตัวนี้นะครับ มาลักษณะนี้ก็ปลดออกมานะครับจะได้ถอดง่ายๆนะครับแล้วค่อยดึงออกมาครับ นี่ครับสายแพรตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะปลดออกนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ปลดมันออกมาแบบนี้นะครับ ปลดมันออกมานะครับปลดชุดนี้ออกก่อนนะครับ แยกไว้นะครับตรงนี้อย่าไปขยับมันมากนะครับผม ด้านในไม่ให้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราประกอบออกจะได้ประกอบง่ายครับ นี่อยู่ประมาณนี้ครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดตัวนี้เสร็จนะครับแล้วก็ค่อยเอาบอร์ดออกนะครับ ถึงจะถอดแบตได้ครับโหวุ่นวายนะครับรุ่นนี้ ลืมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับ วิธีการก็คือใช้น้ำยานะครับรอบ หยอดลงไปนะครับ แล้วก็เปิดมันขึ้นมานะครับมันจะมี สลักยึดอยู่นะครับ ให้ถอดตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ทำความสะอาดนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยแปะกลับใหม่นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นค่อยถอดตัวนี้ออกนะครับ จะได้ถอดง่ายครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ถอดออกนะครับ มันเป็นชิป NTC นะครับ ปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ ตอนนี้ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับ จริงไม่ได้มีอะไรมากนะครับชิปตัวนี้ พอเราปลดตัวนี้ออกนะครับ เราก็จะดึงออกง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรขวางแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้มี passive อีกหนึ่งตัวนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ ครับซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะ มา ถอดแบตเตอรี่ออกมาเช็คไฟกันนะครับ ว่าสาเหตุที่มันเปิดไม่ติดเพราะเป็นเพราะแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม เดี๋ยวผมแยกไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะดึงออกมาง่ายๆนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ขนาด 7.4 โวลต์นะครับลิเธียมไอออนนะครับ ตอนที่ผมเคยเปลี่ยนมานะครับ มันแพ็คอยู่ทั้งหมด 4 เซลล์ครับ บอร์ดแยกไปก่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันตรงนี้นะครับว่า แรงดันของแบตมันมีไหมนะครับ ปกติถ้าแบตไม่เสื่อมอะไรก็ต้อง 6-7 โวลต์ขึ้นนะครับ มาดูกันเลยครับ ตอนนี้ไฟไม่มาเลยนะครับ 0 โวลต์นะครับ ไม่มีไฟครับผม ไฟมีแค่เท่าไหร่ครับเนี่ย25 มิลลิโวลต์นะครับ ไฟน้อยมากนะครับ นี่ยังเปิดไม่ติดแน่นอนครับ นี่คือมันแบตเสื่อมแล้วครับ นี่ครับไฟไม่มาเลยนะครับ ไม่มาครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแบตชุดใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมา test เปิดดูนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาลื้อดูกันครับ แบตที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น 18650 นะครับ ใช้ทั้งหมด 4 ก้อนนะครับ ต่อกันอยู่แบบนะครับ 2S 2P นะครับ ขนานกัน 2 ก้อน แล้วก็อนุกรมกันอีก 2 เซลล์นะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อออกนะครับ เพื่อเช็คว่า BMS ปกติไหมนะครับ แล้วก็จะลองเปลี่ยนแบตตัวใหม่เข้าไป แล้วก็ test ดูกันครับ มาดูกันต่อเลยครับ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นแบตนะครับที่ผมแพ็คไปใหม่นะครับ ก็ถอด BMS ตัวเก่ามานะครับ วัดแรงดันเรียบร้อยนะครับ มีไฟแล้วนะครับ 7 โวลต์กว่านะครับ จะลองเปิดดูก่อนนะครับ อันนี้จริงๆมันต้องไปหุ้มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมหุ้มนะครับ แล้วผมก็จะเอามาต่อเข้าบอร์ดแล้วเปิดดูใหม่นะครับ ว่ามันติดไหมนะครับ ครับ จากตรงนี้นะครับ หลังจากที่ผมแพ็คแบตตรงนี้นะครับ ผมจะยังไม่ประกอบเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาต่อนะครับ ต่อแบตเข้าก่อน แล้วก็ต่อชุดสายแพรตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าวงจรมันอาจจะเชื่อมต่อกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ถ้ามันกลับมาเปิดติดนะครับ แสดงว่านี่แหละครับ ปัญหาของมันก็คือแค่เรื่องแบตนะครับผม เดี๋ยวผมจะกด เปิดเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องมันกลับมาติดนะครับ เห็นไฟขึ้นไหมครับ โอเคแล้วครับ อย่างเงี้ยผมจะประกอบกลับคืนได้แล้วครับผม เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบกลับนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะทำการต่อแบตเข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็จะลองฟองน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วจากนั้นผมก็จะ เอาประกอบเข้า ตัวนี่เลยนะครับ วิธีการใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่เจ้าตัวนี้ไปก่อนนะครับ ให้มันลงล็อกบริเวณนี้นะครับ ลงล็อกแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอานี้ปิดตามนะครับ เดี๋ยวผมทำแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะลงไปในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ล็อกน็อตได้เลยครับผม ใส่ชิปตัวนี้กลับนะครับผม ใส่ชิปกลับนะครับ ถัดไปนะครับผมก็จะ ใส่ สายแบตนะครับขั้วแบตกลับไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะสามารถเปิดเครื่อง test ได้นะครับว่ามันเปิดติดไหมนะครับ โดยปุ่มสวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด test ก่อนนะครับ โอเคครับผม อันนี้ติดนะครับผม ติดแล้วนะครับ ขั้นตอนหนึ่งนะครับที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือเราต้อง test ชาร์จแบตก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเสียบที่ชาร์จกลับไปครับเป็นที่ชาร์จ 15 โวลต์นะครับ ไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แสดงสถานะชาร์จแล้วนะครับ โอเค ถอดได้ครับผม แสดงว่าเราต่อถูกต้องนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการต่อลำโพงเข้าครับผม แล้วก็จะประกอบให้เรียบร้อยครับ ครับ จากนั้นก็ ประกอบกลับนะครับ เรียบร้อยก็ไขน็อตกลับ ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้มีน็อตหนึ่งตัวนะครับ ผมไขไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับดูนะครับ เดี๋ยวไขน็อตเข้าไปมันก็จะแน่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องมาซีลกาวอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการประกอบกลับแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เปิดเครื่องติดแล้วนะครับ ชาร์จแบตดูเลยนะครับ ชาร์จเป็นไงเข้านะครับ เห็นไหมครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง test เสียงกันสักนิดนึงครับ โอเค เห็นไหมครับ อันนี้ถอดแบตนะครับ อันนี้เป็นโหมด Extra Bass นะครับ เพิ่มเบสนะครับ เรียบร้อยครับ